เจ้าที่ให้สัญญาณแล้วผ่านมาได้ครับเอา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 ไปเดินข้ามทำไมนั่นน่ะ เอาเอาเอาตามวิถี ไปแล้วโอ้โหอย่างเร็ว ไม้กั้น เครื่องกั้นให้สัญญาณแล้วครับ แต่รถนั้นวิ่งต่อเนื่องเลยไม่สนใจ สัญญาณมาแต่ขอฝากก่อน ก็ไฟเขียวพอดีนะฮะก็วิ่งไปก่อนแล้วกันประมาณนี้ ไม้กั้นยังไม่ลงก็ไม่ถือว่าฝ่านะครับ เตรียมตัวลงไม้กั้นตัวลงปั๊บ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 ทันทันทันไม่ทันทันไม่ทันเออ ลงแล้วครับ ลงทั้งสองฝั่งแล้วนะฮะเดี๋ยวรอรถมาหนึ่งสามหกครับขบวนหนึ่งสามหก อุบลราชธานีกรุงเทพ ถอดสับเปลี่ยนหัวรถจากอยู่ที่บริเวณออยู่ที่สถานีบางซื่อ ตอนนี้ได้คิวมาแล้วครับ จอดอยู่นาน สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีตอนนี้ แล้วด้านหลังเราก็จะมีรถมาหนึ่งขบวนนะครับไม่รู้ว่าขบวนแปดสามหรือเปล่า แต่มองไม่เห็นเห็นแสงไฟอยู่น่าจะจอดรอ หนึ่งสามหกก็ยังไม่เห็นโผล่มานะครับ เป็น ขบวน อันนี้น่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับอยู่ตามวิถี ไปแล้วโอ้โหอย่างเร็ว ขบวนเก้าครับกรุงเทพเชียงใหม่ เร็วมากครับ ตามมาด้วยหนึ่งสามหกนะครับ ไม่รู้ขบวนไหนมาก่อนนะเก้าสองหกหรือว่าหนึ่งสามหก เพราะว่าเข้ามาพร้อมกันหมดเลย ขบวนท่องเที่ยว เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ กำลังมาครับ เจ้าที่ให้สัญญาณว่าผ่านมาได้ครับเอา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 ไปเดินข้ามทำไมนั่นน่ะ เอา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 โอ้ย ไม่กลัวตาย ชิบหาย เฮ้ยพูดได้พอเลยขออภัยขออภัย มาแล้วครับอาซัม ขบวนหนึ่งสามหก อุบลราชธานีกรุงเทพ เนี่ยเราเจอน่าจะจ่าบอลนะครับนั่งบนรถ ไม้กั้นขึ้นแล้วครับ ขึ้นไหม โอ้โห ออกไปก่อนที่ไม้กั้นจะยกด้วย ไปแล้วครับ ขบวนท่องเที่ยวยังไม่เข้ามานะครับแต่ยังจอดรออยู่ที่บางซื่ออยู่ รอขบวนต่อไปครับไม้กั้นให้สัญญาณอีกแล้ว น่าจะเป็นขบวน นำเที่ยวนะขบวนพิเศษนำเที่ยว เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กรุงเทพ เครื่องกั้นลง ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นรถเจ้าหน้าที่ ขับมาตรวจสอบเรื่องแท็กซี่นะครับเมื่อกี้ อิตาชิสี่ห้าหนึ่งแปดครับ ขบวนนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ รถไฟลอยน้ำ กลับเข้ากรุงเทพแล้วครับ ชุดตู้นี้สวยงามนะชุดตู้นี้ ตู้ เจ อาร์ ปรับอากาศ ตู้สุดท้ายเป็นตู้โบกี้ไฟฟ้ากำลังครับ ผ่านไปแล้ว Take Photo ถ่ายไปเรื่อยวันนี้ก็สวัสดีทุกคนครับ